สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พาทุกคนมาออสเตรเลีย วันนี้จะมา vlog ให้ดูเดี๋ยวมามาดูนะ ว่ามันมีอะไรดีมั่งโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดยังไงมัน พูดมันพูดมันดังไรไปดังไดดังไงยังไปไดดง โอเคนะทุกคนนี่มันดียังไงใช่ไหมอย่างแรกเลยนำเสนอถังขยะถังขยะก่อนเลยค่ะถังขยะยังไง ดียังไงนี่เขามีที่กั้นตรงนี้ใช่ไหมกั้นลม แล้วพอเราเปิดไปอย่างนี้ปุ๊บ ขึ้น กั้นเอาไว้ถ้าลมแรงใช่ไหมทะเลมันก็จะมีลมแรงใช่ไหมมีมงมีหมามาคุยนกนกเยอะแยะใช่ไหม ก็นกนกเนี่ยเนี่ยเพลิกันรู้จักไม่รู้ปากใหญ่ๆน่ะ
นกอะไร
คนเปิดประตูเข้าไป ประตูเข้าไปปุ๊บ นี่เลยเราก็จะพบกับตะกรานตามากกับอาหารทะเลหลาย ๆ อย่างเลยทุกคน ทุกปลาทุกชนิดเราอยากจะย่างกินอะไรกินปลานู่นปลานี่ปลาทรงปลาทรายปลากระเบนปลากระพงปลานู่นปลานี่ไส้ปงไส้ปลานะคะไข่ปงไข่ปลามีเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนไหนปลาแล้วเอาปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาทุกอย่างปลาทุกชนิดมาอยู่ตรงนี้หมดเลยรวมไปที่อาหารทะเลอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ยังมีนะจ๊ะไอ้ที่เขาหั่นให้เอาไข่บาง scallop นะคะเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยอ่ะ scallop scallop กรอบอ่าอะไรนะไข่หอยเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นหอยอะไรสักอย่างหอยเชลล์หอยอะไรวะ มันรู้แต่ชื่อเขาชื่ออะไรล่ะไอ้ไอ้นั่นน่ะอ่าแต่ไปก็เป็นกุ้งนะ กุ้งเสร็จโอ้พี่คนนี้กำลังจะจ่ายตังค์เดี๋ยวจะพามาดูว่าเขาซื้อยังไงนี่นี่นี่เขาจะใช้ถุงอย่างนี้นะ สวมเข้าไปปุ๊บแล้วเขาก็ใส่พรบขึ้นไปเลยแล้วเขาก็ชั่งเลยชั่งเสร็จปุ๊บไม่ใช่แค่นี้นะยังไม่เสร็จนะชั่งเสร็จแล้วก็ก็จะมีกระดาษพันแบบนี้ พันแบบนี้เลยพันแบบนี้เลยพันแบบนี้เลย นี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมชั่งกิโลเสร็จใส่ถุงใส่ถุงเสร็จปุ๊บพัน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 เสร็จอ่ะเนี่ยแบบเทปเทปคือทำอย่างดีทุกคนแล้วก็มือเขาไม่แตะอาหารทะเลเลยเพราะว่าเขาใช้มือสวมถุงเข้าไปใช่ไหมแล้วก็หยิบอาหารแล้วเขาก็คือจะป้องกันเชื้อโรคก็ได้แล้วก็เพื่อความสะอาดนะนี่เธอดูสิแล้วเขาก็จะเนี่ยใส่พันใส่ถุงเสร็จใส่ถุงเสร็จในแล้วก็ใส่กระดาษแบบนี้เออจะเลอค่ะทุกคนอิ่มอ่ะขอโทษค่ะแล้วเสร็จปุ๊บนี่ แค่นี้เองแล้วก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งทั้งหมดยังไงต่อโอ้ง่ายมากล่ะใครอยากกินปูปูก็มีกุ้งก็มีกุ้งสดกุ้งต้มกุ้งอะไรมีหอยนางรมมีน้ำจงน้ำจิ้มใครไม่น้ำจิ้มปลาไข่พงไข่ปลาปลาทุกอย่างปลาทุกชนิดปลาคาเวียร์ก็มีปลาแซลมอนก็มีปลาทุกอย่างสลงสาหร่ายทะเลอาหารซูชิอะไร ทุกอย่างมีรวมอยู่ตรงนี้หมดเลยเอ้าใครไม่กินอาหารทะเลมาตรงนี้จ้า ตรงนี้นะก็จะมีพวกอ่า เบอร์กงเบอร์เกอร์นะจ๊ะอ่ะมีกงเบอร์เกอร์หันมาที่คนดูกันมั่ง เดี๋ยวจะคิดถึงกันสักก่อนนี่จ้ามีโบกงเบเกลนะคะโบกงเบอร์เกอร์นี่เบอร์เกอร์ก็มีหลักๆก็มีปูอัดมีอะไรนู่นนี่นั่นนะคะหลายๆอย่างเลยนะ ทุกคนทำไมดีขนาดนี้ชีวิตคือแบบว่าสะดวกสบายมากแล้วสะอาดมากในประเทศนี้ใครอยากไม่กินปูสุกที่เขาต้มมาเอาจัดไปจ้าเดี๋ยวพาไปดูนี่ ปูนี้ก็มีเอาไปย่างสดๆเลยย่างสดๆเตาปิ้งนิกสดๆเลยก็ได้ แล้วเขาก็เขายิ้มให้เรา เขายิ้มให้เราเขาสวยมากเลยเดี๋ยวนะไปดูสวยมากเธอเขาสวยจริงๆเธอเขาสวยจริงๆเขาสวยแบบสวยมาก เขาเป็นคนอะไรไม่รู้เขาน่าจะเป็นคนเกาหลีนะเขาสวยแบบว่าใสมากสวยมาก เขายิ้มสวยเขา friendly มากเลยเขาสวยมาก ไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อกันยาวๆหลักๆแล้วนะมีอาหารทะเลมีกาแฟกาแฟมีเครื่องดงเครื่องดื่มพร้อมแล้วกระยงขยะถังขยงขยะเธอไม่ต้องห่วงเลยว่าอุ้ยฉันต้องเอาขยะไปทิ้งนู่นนี่นั่นเนี่ยมาอยู่เนี่ยนั่งตรงนี้นี่ปูเสื่อเลยเธอ โต๊ะเต๊ะเขาก็มีให้เนี่ยอันนี้คือไม่ใช่แค่ตรงนี้ที่เดียวนะคือทั่วประเทศออสเตรเลียทุกที่จะเป็นแบบนี้หมดเลย นี่เขาก็มันอยู่ตรงนี้นี่เขาก็จะมาอยู่กับพวกเราตรงนี้เลย เธอเธอดูสิซูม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 นกเพลิแคนนอนเกลื่อนกลาดคนลงเล่นน้ำทะเลกันอย่างแบบว่าสะดวกสบายแล้วก็แบบ feel good มากคือแบบว่าวิวดีมากขยงขยะทิ้งตรงนี้ได้เลยนี่ใครอยากจะนั่งในร่มเนี่ยมีหลังคงหลังคา มีตรงมีโต๊ะให้พร้อมสนามเด็กลงเด็กเล่นทุกคน ไปอยู่ออสเตรเลียกันนะมานะมานะ มากันนะ นี่ทุกคนเสร็จปุ๊บก็มีนี่ใครอยากนั่งแบบว่านั่งชมนั่งชม นั่งชมอ่านั่งชมวิวใช่ไหมเสร็จปุ๊บคุณไปลงตีนตีนตีนเติ่งทรายใช่ไหมตีนเติ่งทรายเธอก็มีนี่นี่นี่อันนี้เป็นน้ำแบบนี้อันระบบหนึ่ง นี่กดปุ๊บ น้ำ น้ำอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีล้างตีนอันนี้ล้างเติ่งล้างเติ่งล้างตีนนะคะนี่อย่างนี้โอ้สบายไหมทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเลยมีไม่ใช่ตรงนี้ไม่ไปเรื่อยเลยทุกคน ทุกคนยังไงต่อ กลางคืนนะยิ่งสวยมากกลางคืนเย็นๆน่ะช่วงหกโมงเย็นน่ะสวยมากท้องฟ้าเป็นสีม่วงสีฟ้าสีชมพูผสมกันตรงฟ้าตรงนั้นนะจะสวยมากทุกคนอยากให้มาดูอยากให้มาเห็นมากคือแล้วมันไม่ใช่แค่ตรงนี้ที่เดียวทุกคน คือการันตีเลยว่ามันจะไม่ใช่แค่ตรงนี้ที่เดียวมีทุกที่ทั่วประเทศออสเตรเลีย นี่ตะกี้นี้ใช่ไหมนี่ สนามเด็กลงเด็กเล่นคือแบบไม่ใช่ว่าแบบเขาใช้นะนะเขาใช้แบบว่าอุปกรณ์ที่แบบว่า safety แล้วก็ ดูทันสมัยสุดๆเดี๋ยวพาไปดูทุกคนทุกคนดู นี่แค่สนามเด็กเล่นนะและนี่ก็มีช่วงหนึ่งนะยังไปอีก ไปอีกไปต่อไปต่อจ้าตรงนี้เมื่อกี้มีตรงนั้นแล้วใช่ไหมทำไมเขาต้องทำทำไมเขาต้องทำตรงนี้ทำไมเขาถึงทำพื้นตรงนี้ทั้งทั้งที่คนสามารถลงได้แค่เนี่ยเก้าสองเก้าก็ลงแล้วแต่ว่า เขานึกถึงผู้สูงอายุที่ใส่ใส่เข็นรถวีลแชร์ นั่งรถเข็นวีลแชร์ก็ลงไปเล่นได้ลงไปถลายลงไปได้หรือว่าจะใช้รถเข็นเด็กเนี่ยที่เนี่ยเด็กคนแก่สตรีมีครรภ์และสตรีผู้หญิงทุกอย่างนะคะเขาจะยกให้เป็นที่หนึ่งเลยดูแลใส่ใจอย่างดีมากเนี่ยพาไปเดินไปเรื่อยๆนี่คือประเทศออสเตรเลียล้อมรอบไปด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคนทำไมถึงมีคนอยากจะไปแต่ออสเตรเลีย อาจจะที่อื่นก็มีเฮ้ยเหนื่อยเว้ย ทุกคนทุกคน มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ที่เดียวอ่ะนี่ ทำไมอันนี้คือ vlog แบบ vlog แบบสดๆไม่ตัดต่อเลยนะ ไม่ได้แบบว่าตัดตรงตัดต่ออะไรเลยนะ พาไปดูสดๆเลยนะทุกคน แล้วแบบว่านี่เธอตะกี้ไหมตะกี้เราเดินมาเรื่อยๆนะ แล้วมันจะเดินถ้าเราเดินไปอีกหนึ่งกิโลก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนหนึ่งกิโลก็เป็นแบบนี้ห้าสิบกิโลก็จะเป็นตามทางคือล้อมรอบไปด้วยทะเล แล้วทะเลของเขาอ่ะจะไม่ใช่ทะเลแบบว่า ไม่ใช่ทะเลที่แบบนู่นนี่นั่นคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ทะเลไม่ใช่โน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นอะไรของกูวะ กูพูดอะไร ไม่ใช่ทะเลที่แบบว่าอุ้ยทุกคนจะต้องมีขยงขยะเกลื่อนกลาดใช่ไหมถังขยะนี่ผ่านมายี่สิบกว่าถังแล้วนี่เดินมานี่ไม่อยากจะเชื่อเลยแบบว่าประเทศเขาสะอาดเพราะเขามีถังขยะเยอะแล้วถังขยะเขามีที่กั้นที่กั้นที่เวลาลมทะเลน้ำลายกระเด็นเวลาลมพัดใช่ไหม ทะเลก็ไม่กระเด็น ทะเล ทะเลอะไรแล้วถังขยะฝาทะเลฝังถังก็ไม่กระเด็นก็ไม่กระเด็นออกมาคือคือแบบว่า ก็สะอาดไงนกเนกหมาเหมอหมูหมากาไก่สัตว์ทะเลสัตว์เลื้อยคลานสัตว์อะไรจะเข้าไปก็เข้าไม่ได้นี่เธอดูสิใครจะมาออกกำลังกายออกกำลังกายก็ได้จัดปาตรงปาร์ตี้เล็กๆก็คือมีฟงมีไฟให้พร้อมเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศตอนเย็นคลิปหน้ากดติดตามไว้คลิปหน้าจะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็น เฮ้ยเหนื่อยเว้ยอ่ะนี่ ทุกคน ทุกคนเธอดูสิ เฮ้ยนี่เขาจะออกกำลังกายใช่ไหม นี่ดูสิอ่ะอ่ะเอพี่คะพี่คะนี่เธอไปวิ่งสิวิ่งสินี่เธอวิ่งสินี่เธอออกกำลังกายสิรักสุขภาพสิทุกคนรักสุขภาพสินี่ไปวิ่งตรงนี้ก็ได้ อ้า นี่ใช่ไหมเธอทำไมอย่างนั้นไม่พอนะเด็กน้องเด็กน้อยก็เล่นได้เธอดูสิอันนี้สำหรับเด็กน้อยเธอดูสิเด็กน้อยก็มาวิ่งเล่นอะไรแบบนี้เลยแล้วอันนี้พีคสุด เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวบ่อนโหนทุกคนมันบ่อนมันเป็นจับตรงนั้นใช่ไหมหน่วยตรงนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็แบบโหนหิ้วไปหิ้วมาคือแบบดีมาก เอ้า แค่นั้นยังไม่พอจะพาไปดูบรรยากาศ เออโอ้ย sorry อิ่ม <laughs> กดติดตามด้วยนะทุกคนกดติดตามไว้นะเดี๋ยวพาไปดูคลิปหน้าประเทศออสเตรเลียทุกคน โอ้ my god พี่คะ พี่คะ ถ้าพี่เจอหนูอยู่ในป่าอยู่ตรงนี้พี่จะทำยังไงคะ <laughs> พี่จะทำยังไงคะพี่จะพาหนูกลับบ้านหรือว่าพี่จะพาหนูไปลงน้ำทะเลคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน